วันมายังนะครับนะปิดไว้อย่างลีขนาดนะ
ฮัลโหลนี่หลีเต้ๆฮะนะอันนี้เนี่ยเออโลปอไผขับรถไว้ขึ้นน้ำหันหายเลยกวายตายเลย
<laughs> ตาย
เอ่อโต มาสูงพี่น้องเราเซ็งฮะนะเย็นเละเขาสู่รายการโคไตเหมือนเดิมฮะนะ
มาสักนะ
มันในเขาโคไตเขาไม่ไม่ให้นั่งกินกันนะพี่โจพี่น้องเขามาด้วย อ่าแต่ละหมู่บ้านนะนะอันปิดล้อมกักตัวไว้ที่เฮือนนั่นค่ะนะกว่าออกกว่าไหลนั่นค่ะนะ แต่ละวันที่เป็นชื่อห้องเนี่ยกันนะเขาติดกว่าตัวกันเนาะเขาติดกว่าถ่ายตัวว่าเออในต่างบ้านเปิ้นติดปิดปิดปิดมันในสมมติว่าในไม้นี่เนาะในอำปันไปเข้ามันให้ออกกันนะในกันนะ อ่าโลกเขาในเมืองใต้เขาก็มาเป็นมาถึงจุดนี้ได้ชื่อมันเนาะ จังได๋ก็มีกันนะ
ปันข้อมปันออกว่ามีเกลือกินเกลือมีไข่กินไข่กันนะ มีน้ำกินน้ำแค่มาเลย
พี่ตรงกลางเนี่ยลมจังบอกกันเนาะมาเขาดิโจกับพี่น้องตัวตั้งแต่เริ่มต้นเลยเขา
วันเกียวหลวงเลยเนาะนะ
เอาวันแก้วลงเอาวันแก้วลงเอาลงมาที่นะเขาติดตัวว่ามีกี่บานตีเฮ็ดนะ
นะ วันไหนปิดวันไหนปิดจังไหนนะ
ปิดจื้อเนาะ
นะ
โอเคเนาะมาจำตัวกันนะ นี่ค่ะนะจอมตังจอมตังก็มีรถเตี้ยวเนี่ยค่ะนะ อะโลโล จอมตังก็มีอะเมื่อ ไปป้อมหมอกอเฮิรนเร็วค่ะนะเร็วเต้ เย็นใจซอยค่ะตั้งเลยก็ ในค่ะนะเอาที่มาเริ่มต้นที่วันแก้วฮะนี่ครับวันแก้วได้มี วันแก้วมีหุ่นมีหุ่นไล่กาด้วยค่ะนะหุ่นไล่โควิดมาได้
มันเขียนได้นะโควิด
โควิดเนี่ยมาได้ นี่นะ รถเต็มพอมีเตี้ยวแล้วกันล่างอะไรก็ปิดหมดค่ะนะแสงคู่เนี่ยก็ในอะตรงไหนซอยนี่ก็ปิดค่ะนะ
ปิดอะ เรื่องอะไรที่วันเกี่ยวกับเขานะว่ารถกาจงมีน้ำเสียงขายโคก็จะปิดฟัง จะปิดก็ปิดแล้วค่ะเนาะเสียงขายโคก็ กำนำจะปิดหมดแล้วค่ะนะ
เย็นซอยๆครับคนหวานคนเมืองก็อยู่มีแหลมหมดหมดได้
อ่า
ในขาจำซอยจังไหนก็ปิดหมดค่ะนะ
ปิดหมดแล้วใช้ลักๆกันนะ
โควิด โรคโควิดเนี่ยอันตรายแต่กันนะ เพอย่าหลงครับทำได้ได้เมืองไทยเขา การงานอย่างอะไรเฮ็ดแล้วกันนะ ปิดเสียงหมดค่ะนะ
นะฮะรถรถกามีเตี้ยวค่ะนะ นะฮะน้ำมันก็ลดนะครับนะ
น้ำมันเนี่ยมือเหลวเนี่ย
มี
ลิตรสิบห้าเลยนะ
ถ้าไม่ได้ลงทำหมูค่ะนะ เราก็พอเขาก็เรียกแน่สิบสองบาทนี่นะนะวันเดียวติดถึงกันนะ
<laughs>
เดี๋ยวสิบห้าบาทแล้ว
รถเต้นรถว่าค่ะน้ำมันน่ะ อันนี้เขามาถึงบ้านเอิมแล้วค่ะนะ บ้านเอิร์ธเอเต
บาท เออ
นะครับซอยที่ไหนก็ปิดหมดครับกันเข้าวันออกกันนะ นะครับ
แสงไฟโคก็ปิดหมดแล้วค่ะนะ
แสงไฟโคโตสนุกนี่ก็ปิดหมดค่ะนะเนี่ย นะครับปิดหมดค่ะนะแสงใหญ่ๆเนี่ยปิดหมดค่ะ มีแสงอ่อนๆแค่นะที่เปิดเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยอันนี้ก็ปิดครับปิดหมดค่ะนะ
ปิดหมดแล้วค่ะนะ วันไหนก็ปิดหมดแล้วค่ะนะ สองวันสามวันแล้วค่ะนะปิดนะ
นี่ค่ะนะ ก็หมอกอันนี้หมอกหมอกหมอกอย่างไรหมอกมวยอ่ะ <laughs> หมอกควันนะนะ
บอกเมือง เขากัดเมืองไทย
เออโลเข้ากัดว่าสิ่งสุดกว่าแล้วค่ะนะนี่มีหมอกอยู่ค่ะนะ
หันหน้าต้นอะไรแล้วกันนะ
เออโลหมอกควันได้มลพิษเนี่ยจังบอกกันนะ เขาจิเผาป่าหลายหนานะ มาเร็วเต้เอ่อมลพิษหลายครับพาปิดปากก็จังออกค่ะนะ มาฮะเฮาที่เขากว่าดี
โอ้โหเก่านะ
โหโคเก่าค่ะนะ
ปิดปิดแต่ขนาดเขาเก่าจำได้ขนาด อ่าปิดแล้วคณะเขาเก่าครับ ไม่ไม่เฮไม่คณะ
นี่ค่ะนะ
ปิดแล้วคณะเขาเก่า
ปิดห้ามเข้าอะไรก็ซอยวัดค่ะนะ แล้วก็ซอยร้านอาหารที่ไหน ปิดแก้วค่ะนะ
ยาว
มีซอยใหญ่ในแก้วจำเป็นเนาะ
อ่า
ซอยในเนี่ย มันก็
อันนั้นจำปิดซอยลักนะ ขายร้านอาหารแม่นะมีคนนี้นะ
นี่ค่ะร้านอาหารก็ปิดหมดค่ะนะ นี่ค่ะเงียบเหงาเสมอนะมีคนนะ
เงียบ เงียบทั้งวันครับนะ ร้านอาหารก็มีคนนะกูบอกได้เต็มหมดขนาดนะเดือนหกนี่นะจำเดือนหกนะ ก็ว่างขนาดซุ่มแล้ว
สาวๆบอกเอิ้นหมดค่ะนะกับบอกเมืองกับบอกบอนบอกเมืองหมดแล้วฮะ
อยู่เมืองอย่างก็บอกหมดขนาด มันใจบอกหมดขนาด จำตัวเขาคงไม่ครับเขาไม่จะปิดขนาด
พี่จะจอดได้ไหม
ไปนะไป
เออไป
โอเค
ในค่ะนะ
ผมมา
ปิดเสียงหมดฮะห้ามเข้าในค่ะนะสิบเก้าสิบเก้าวิทย์วะ
สิบเก้าปีนะครับ <laughs> เหมือนผับนะ
<laughs> นี่ค่ะนะฝั่งในก็ปิดเจ้าค่ะนะ นะฝ่ายลำพูนก็ปิดเจ้าค่ะนะ จังเขาค่ะ
หัวผมใหม่ครับนะ
อันนี้หัวผมใหม่เอิงฟังมินค่ะนะ จังกว่าตั้งหลายเอาปิดหมดอ่ะ
แต่ขายโคก็ปิดหมดนะ
เสียงหายโคกำเปิดค่ะนะแต่ว่าส้มไม่ขายอยู่เนาะ เสียงขายโคในก็ปิดค่ะนะ นี่ค่ะทั้งในก็ปิดค่ะนะ
ปิดหมดแล้วครับ เงียบเหงาค่ะนะ
โค้งเงยใกล้เอี่ยมโค้งโค้งออกมา อ่ามันจะได้หันใหม่ ได้ค่ะเนาะ อันนี้ก็จังเขาว่าปิดว่าเขานะ
ปิดแล้วค่ะนะ
ปิดตายจังไหนครับเดี๋ยวกันนะ จังเปิดจังไรค่ะเนี่ย คนได้เข้าอะไรอยู่ค่ะขึ้นออก ขึ้นเอาอะไรกันนะ
อย่างไรโคปิดหมดค่ะนะ
เสียงโคเสียงอย่างเราปิดหมดแล้วเปิดแล้วนะ
ไป นะครับนะปิดแล้วขอโทษก็
นี่ฮะขอบงซอยหน่อยนี่ก็ปิดหมดค่ะนะ ห้ามเข้าครับ
วันมาย่างนะครับนะปิดไว้อย่างลีขนาดนะ
ฮัลโหลอันนี้หลีเต้ๆค่ะนะอันนี้เนี่ยเออโลปอไข่ขับรถไว้ขึ้นน้ำหันหายเลยกวายตายเนี่ย
<laughs> ตายแล้ว
เอ่อโท
อย่างลีขนาดนั้น
ยอกะ โควิดเนี่ยสิบเก้านี่นี่วะ เนี่ยมาย่างอะนะมีสองซอยนี่เนาะ
ตั้งในเนี่ยปิดปิดหมดละ
ตอนไหนปิดหมดอ่ะ
มาย่างขนาดปนปนความปนออกกันนะ
อ่าโลโลนี่ค่ะนะ เขียนว่ายอกะโควิดสิบเก้าใน อย่า ห้ามเข้ามาในวัน ในขงของเฮา
ผมฮับตอนค่ะ
เฮาคะเนี่ย อำฮับตอนคะนี่วะ <laughs> นี่ค่ะนะ ก็เฮ็ดแบบว่ามาตรฐานเดียวกันนะเฮ็ดแคมเดียวในมาย่างนี่เนาะ
แบบแบบเป็นกระตึกซึกกันนะนะ
<laughs> โอเคกำลังดีกว่าตั้งปะบงค่ะนะ
ใช่ครับ
มาเร็วสามวันสี่วันเนาะครับปิดหมดค่ะนะ ปิดหมดค่ะโรคโควิดนี่อันตรายเตะๆค่ะนะ
มา เลยทำเลย หมดเลย อ่าคุณไปอย่างนั้นนะเขามา
อันนี้จะหลานไปอ่ะ
หลานไปอ่ะ
<laughs>
เอาช่วยน้ำแต่ อ่ะเขาให้เขาให้ตรวจไข่อันนึงนะ อ่าในป้าย
ในซอยสองเนาะ
ป้ายใหญ่ๆนะในวันประวงนะวันประวงปีละ
เป็นรูมาวนยะห้ามคนนอกเข้า
เอาไปเห็นเนี่ย
ฮัลโหลนี่ก็ปิดอย่างดีครับนี่ก็
ดีนะนี่นะ
ปิดใหญ่ๆเลยนี่
ทางเขาทางรถ
ซอยสองฮะผมปิดแล้วครับ ป่าวงนี่มีหลายซอยเลยนะเนาะ
ซอยปิดมาเลยเยอะผมว่าเออว่า ซอยน้ำหนักประวงก็
อันนี้ซอยสามนี่ครับเนาะ
อ๋อ
นี่ซอยสามก็ปิดจังไหนกันเลยครับนะ
อ๋อ ปิดว่า อันนั้นก็มากำลังออกนะ
ปิด เซ็งๆอันนี้มันจะออกได้เนี่ย
<laughs> ปิด
อันนี้ในซอยสี่ครับนะซอยสี่ก็ปิดครับนะ
อ๋อ
เออปิดเซ็งๆครับอันนี้ครับ
ว่า อย่างดีขึ้นแต่นะ
โควิดเนี่ยมันจังเขาอยู่มันเลยเนี่ย <laughs> จังไหนเนี่ย ก็ตั้งน้องได้บันเข้านะก็ได้วานได้บันเข้าอยู่ในค่ะนะ
อ๋อ
อันนี้ก็ซอยห้าค่ะนะ
ไปหากับพี่ละ
ซอยห้าปิดจำบดค่ะนะ ปิดจริงๆครับแบบวงในปิดหมดแล้วก็การแรง
อันนี้กับพี่ละ
การแรงก็ปิดค่ะนะเปิ้นสั่งปิดสิบสี่วันนี่วะ มันก็ว่าเหลือหนึ่งวะมันก็ว่าสิบสี่วันวะอะไรเต้พูดนะ
ไปตัวกันนะนะสิบสี่วันนะไปตัวทำกำทำเปิดแล้วก็บอกเลยนึงนั่นนะ
นี่เขาเขียนปิดไว้สิบสี่วันเต้ สิบสี่วันนี่สิบสี่วัน
จะมีไฟ
ถึงวันที่สิบสี่เนี่ยวะเนี่ย นี่ค่ะ ปิดตลาด เฮ้ยก้มมาแล้ว
นะขนาด
<laughs> นี่ค่ะนะปิดตลาดวันที่หนึ่งถึงสิบสี่ค่ะนะจะเปิดเนี่ยนะ เพิ่งมีอย่างเรากินค่ะนะมีเกลือกินเกลือนี่ครับ กัดแรงค่ะนะจอมตั้งในเขาปันเปิดค่ะนะแต่ว่าการลงเนี่ยเขาว่าเปิดอะไรอยู่นี่วะ แต่ว่าก็ไม่คุ้นว่าขายอยู่ นี่ค่ะสันนาค่ะนะ สันนาเขาเป็ด แต่หน้าก็ปิดแล้วค่ะนะ
อ่า
ปิดกูบานค่ะนะคำสั่งเป็นผู้ลงมันส่งสั่งมาค่ะนะ
วันนะเออฮะ อ๋อดู
อันนั้นก็ปิดค่ะ
เออแต่นั่น
ในค่ะในซอยป่าบงค่ะนั่นก็ซอยหกสุดท้ายค่ะนะ
แล้ว
โอ้ห้ามเข้า จังเขาก็พี่ไก่เอาจังกว่านะ
ไปฝั่งหมิ่นก็นะ
ตอนนี้ข้ามฝั่งเมนเนาะ ฝั่งเป็นได้เป็นวันสุดท้ายโอ้ที่ที่ที่รีวิวนี่เนาะ
อ่า
ไม่ใช่สุดที่ไหนค่ะ ในค่ะนะ
อ๋อ
อันนี้ก็ห้ามเข้า
ฝั่งหมิ่นนะคะนะ
อันนี้ฝั่งเมนค่ะนะ
ฝั่งนาแล้ว
ทางในก็ปิดครับ ทางในก็ปิดหมดค่ะนะทางในเส้นหน้าเนาะ
แต่หน้านะ อ๋อตั้งแต่เฮ็ดโฮไว้กันนะเปิดเข้า
ตอนนี้ปันปันเข้าเราอยู่
อ๋ออันนี้ โฮเปิดเข้าเปิดออกนะนั่นนะ
อันนี้เห็นแคมหมดแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้มีก้นไฟนะวะเนี่ยเนาะ
อืม
พออะไรติดปิดทีเซฟเต้มันจางเขาออกเนี่ยหยาบเต้เนาะ
แล้วที่ไหนแค่มันอ่ะ
แคมแคม
ที่ไหนจางเปิดตังเข้า
แต่ว่าต้องเป็นก้นไฟนะ
อ่า
ไฟกับคนต่างบ้านเขาคนต่างชาติเขามามันก็
ครับ
ติดกว่าทั้งเมืองอะนะ ทางซอยสุดท้าย ทางในมันก็ปิดนะ ในอันนี้ก็สุดท้ายที่ไหนเอาสุดท้ายที่ไหนเอานะเขาที่
ตัดเย็นเป็นลมเย็น ซอยรักซอยไหน
ในครับ เอาดิน นะครับเนาะ เป็นรูมมาวนยะเหมือนเดิมค่ะก้นนกห้ามเข้าไหนวะ จังไหนมันเลยค่ะนะ
ปิดกูวานนะนะ
ปิดกูวันกูเมืองค่ะนะ โอเคเนาะ นะครับเอาโจพี่น้องของมาด้วยอ่าลองอันกักตัวอยู่เฮิรนเนี่ยออกปันออกอะไรได้นะ อันนี้ก็ แต่ละวะแต่แต่ละหมู่บ้านนะนะเขาที่เอาไม้คันจึงในจอมตั้งหำปันไปเขาออกค่ะนะ
เฮ็ดกูวานนะนะเอิงเขานะ
เพราะว่าสกัดไวรัสโควิดนั่นค่ะนะ มันอันตรายเตะๆค่ะนะ ต่างวันต่างเมืองก็ใจเฮ็ดอยู่ในหมดค่ะนะ แล้วก็ติสิ่งสุดกว่ากันในค่ะนะคลิปนี้เขาโจบินน้องของมาด้วยอ่าแต่ละหมู่บ้านเขาเขาปิดกันจื้อนี่ค่ะนะ
แต่ละหมู่วานนะ
ในก็ติดขอลาก่อนกันในค่ะนะพอเจอคลิปในก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจและการโคไตเขาหลายๆค่ะนะ คลิปนี้ก็ติมีกันในค่ะนะมาสู่พี่น้องเสียงฮะ
ไม่สำคัญ
บ๊ายบายค่ะนะ
โอเค